นี้เตรียมมาทำเมนูอะไรกัน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนเสิงสาง อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมาค่ะ
เอ้ยถามผิด วันนี้เตรียมตัวมาดูดาวอะไรกันบ้าง
วันนี้กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของเรานะคะได้จัดกิจกรรมค่ายดาราศาสตร์ให้กับนักเรียนชั้นม
ดาวสิงโตมันมีแค่ที่ไหนล่ะ ครูก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะมีก็ได้
หก จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ
บริเวณขั้วโลกกับเส้นศูนย์สูตร
นักเรียนของเราก็กำลังทำกิจกรรมกันอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
รูปนี้นะ
และตอนนี้นะคะ เด็กๆก็กำลังทำกิจกรรมกันอย่างขมักเขม้นนะคะ เราไปสัมภาษณ์กันดีกว่าว่าเด็กๆเขาทำอะไรกันนะคะ
อีกคลิปหนึ่งเด็กทำ
วันนี้กำลังใช้งานอุปกรณ์อยู่เลยค่ะกำลังทำอะไรอยู่คะ
ได้นะครับวัดมุมได้นะ
ตอนนี้กำลังทำที่วัดองศาค่ะ
สามารถสามารถส่องให้ดูได้ไหมคะว่าวัดได้ยังไง
ทำเลยนะครับ อีกคลิปหนึ่งให้ทำให้เสร็จก่อนเวลาสิบ
ได้ค่ะอันนี้อันนี้เราจะดูที่ศูนย์องศานะคะ แล้วก็
นาฬิกา สี่
และแล้วก็ผ่านช่วงเช้าไปแล้วนะคะสำหรับการจัดอบรมค่ายดาราศาสตร์เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นักเรียนกันดีกว่าค่ะว่า วันนี้เขารู้สึกยังไงวิทยากรเนี่ยมีการบรรยายยังไงสนุกอย่างไรเดี๋ยวเราไปถามกันนะคะไปวันนี้เป็นไงบ้างช่วงเช้าที่เราไปร่วมกิจกรรมกันมา
หนูสนุกมากเลยค่ะ หนูได้รับความรู้ใหม่ๆ ความรู้เกี่ยวกับดาราศาสตร์ ความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ ความรู้เกี่ยวกับโลกของเราค่ะ
อ่าฮะเราไปถามกลุ่มอื่นกันดีกว่าว่าเขาจะมีความรู้สึกยังไงกันบ้างนะคะ เป็นไงบ้างกิจกรรมช่วงเช้าที่เราได้อบรม
โอ้ยเลิศเลยล่ะค่ะ สนุกมากแบบไม่เคยเล่นมาก่อนเพราะว่าครั้งแรกค่ะ
และในภาคบ่ายของเรานะคะ เด็กๆของเราเนี่ยก็กำลังไขปริศนากันอย่างขมักเขม้นกันค่ะ เรามีกิจกรรมนะคะก็คือให้เขาได้หาดวงดาว แล้วก็ให้ดู
เด็กครับตอนนี้เสร็จไปแล้วสองกลุ่มนะครับสองกลุ่มนะ
ราศีต่างๆนะคะซึ่งเด็กๆก็จะมาไขปริศนา
สองกลุ่มนะครับ
ที่ อยู่บนโต๊ะนะคะมีเบาะแสตั้งแต่เบาะแสที่หนึ่งเบาะแสที่สองแล้วก็เบาะแสที่สามเพื่อให้รู้ว่า
เดี๋ยวครูจะปล่อยไป ขึ้นรถตามกลุ่มที่ส่งนะครับตามกลุ่มที่ส่งนะ
ท้ายที่สุดแล้วมันจะกลายเป็นดวงดาวอะไรนั่นเองค่ะ
ใครสงสัยถาม
ดูมีแต่กลุ่มที่กำลังหมุนวนอยู่ ตอนนี้ขั้นตอนของเรามันอยู่ขั้นที่เท่าไหร่แล้วลูก
ขั้นที่สองค่ะ
เบาะแสที่สองใช่ไหมมันต้องเริ่มจากอะไรเล่าให้ครูฟังหน่อยเราต้องทำอะไรบ้าง
ได้เบาะแสมาใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
ก็คือสิบห้ากุมภายี่สิบเอ็ดนาฬิกา
อ่ะ
แล้วไปส่องตรงที่มีสิบห้าองศาว่าคือราศีอะไรนั่นก็คือ
เราก็ต้องหมุนไอเนี่ยค่ะไปที่ วัน
อ่
สิงห์
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
า
แล้วก็ดูจุดตรงนี้อะค่ะ
อ่าโอเค อ่ะ กลุ่มนี้คือเสร็จกันแล้วเหรอคะ เลิศตอนนี้ได้คำตอบว่าอะไรคะ
สิงโตฆ่าเหยื่อด้วยหอกค่ะ แล้วก็เพื่อแบบจุดประสงค์ก็คือมงกุฎเพชรนางอยากได้นางก็เลยไปเอาไงคะครู จริงค่ะหนูเห็นมากับตาเลยครู เรื่อง
น่าสนใจมากค่ะเกมทำให้เด็กๆได้มีการ active ทำให้เขาเนี่ยขยับตัวไม่ต้องง่วงนอนระหว่างทำกิจกรรมช่วงบ่ายนี่ค่ะเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะคะ อ่ะและตอนนี้นะคะ กิจกรรมในช่วงบ่ายของพวกเราในห้องแอร์ก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กิจกรรมต่อไปนะคะ พวกเราก็จะได้เคลื่อนย้ายตัวเองนะคะ ไปที่ตั้งแคมป์ของพวกเรานะคะ โดยพาหนะของโรงเรียนของเรานะคะ ก็คือ รถขนฝันนั่นเอง และนี่นะคะก็คือโฉมหน้าของเจ้าของโครงการของเรานะคะ เป็นผู้ที่อนุมัติและจัดการกิจกรรมนี้ขึ้นมานะคะ จะมาสอบถามนะคะว่า มีแนวคิดยังไงถึงจัดกิจกรรมค่ายดาราศาสตร์ในวันนี้ขึ้นมาคะ
อ่าเดิมทีกิจกรรมเนี้ย ห่างหายจาก การจัดเนี่ยมานานมานานมากครับตั้งแต่ในช่วงโควิดที่หายไป ก็ได้ฟื้นฟูกลับมาอีกรอบหนึ่ง การจัดค่ายครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าติดต่อกันแล้วนะครับ ซึ่งปีนี้จะพิเศษที่สุดอย่างหนึ่งก็คือว่าเรามาจัดค่ายในช่วงฤดูหนาว เป็นฤดูต้นฤดูหนาวเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่ ท้องฟ้าเปิดนะครับทั้งเมฆและดวงจันทร์ ค่อนข้างที่จะดูสวย เด็กๆ request ครับทุกปีนะครับทุกปีเขาอยากอยากมาทำกิจกรรม เป็นกิจกรรมส่งท้ายให้กับเด็กม หก ด้วย หวังว่าปีหน้าก็จะได้จัด เหมือนเดิมนะครับ ครับผม
นี่นี่ต้องขอบคุณหัวหน้าโครงการของเรานะคะ ที่ทำให้กิจกรรมนี้เกิดขึ้นมาได้ ถ้าไม่มีหัวหน้าโครงการหรือไม่มีคุณครูในกลุ่มสาระได้ช่วยกันนะคะ ก็จะทำให้กิจกรรมนี้ยังไม่สำเร็จลงได้นั่นเองนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรต่อไปในช่วงกลางคืนเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันต่อค่ะ และตอนนี้นะคะ เรากำลังอยู่กันที่ลานชมตะวันริมน้ำของเราสวยๆเย็นๆเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงพิเศษภาคค่ำแล้ว เราขอเปิดตัวพิธีกรรับเชิญอีกหนึ่งขั้นขั้นค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ วันนี้เรากำลังจะทำอะไรกันคะ
วันนี้นะคะเราก็มาที่หาดชมตะวันค่ะ ซึ่ง ถ้าเป็นเวลาสองทุ่มเนาะของวันนี้เราจะมีการดูดาวนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีกล้องมาเตรียมสำหรับดูดาวแล้ว แล้วซึ่งเด็กๆก็กำลัง ฝึกดูดาวอยู่ แต่ตอนนี้ยังไม่มีดาวนะคะครูปอน ตอนนี้มีอะไร
มีอีเกิ้งค่ะ
มีก็ดวงจันทร์นะคะ
นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้เราก็มีซุ้มกล้องอยู่สองตัวด้วยกันเนาะสามตัวค่ะ ก็คือซุ้มตรงนี้ก็จะเป็นเรากำลังส่องเข้าไปที่ดวงจันทร์นะคะ แล้วก็จะมีกล้องอีกสองตัวฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีกล้องตัวใหญ่ๆตรงนี้เลย ซึ่งวิทยากรกำลังบรรยายให้กับนักเรียนฟังอยู่ว่ากำลังส่องอะไรอยู่นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ไปดูกันเลย
อ่า
นะคะเรากำลังบรรยายอยู่ซึ่ง
อ่านี่นะคะคือ ครูมาดันกำลังบรรยาย เราก็จะมาดูนะคะว่า อันนี้เขาเรียกว่ากล้องอะไร เดี๋ยวเราจะได้ถามครูมาดันเนาะว่าเขามีว่ามันมีชื่อเรียกอะไรหรือเปล่ากล้องตัวนี้อ่ะคุณครูมาดันคะอันนี้กล้องตัวนี้เขาจะเรียกเรียกว่าอะไรคะ
กล้องตัวนี้เรียกว่ากล้องหักเหแสงครับ
กล้องหักเหแสงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช้ดูอะไรได้บ้างคะ
ตอนนี้ใช้ดู ส่วนมากใช้ดูวัตถุที่เราต้องการดูแบบคมชัดชัดเจนมี contrast สูง
โอ
ใช่
้
ใช่ครับ เช่นดวงจันทร์แบบนี้ก็จะชัดเจนกว่าสองตัวที่เหลือ แต่อาจจะไม่เห็นความแตกต่างขนาดนั้นใช่ครับ
แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของกิจกรรมค่ายดาราศาสตร์ของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะไปดูกันว่าไปฟังความคิดเห็นของเด็กๆกันว่าค่ายในวันนี้เขาประทับใจอะไรบ้างโอเคเนาะไปกันเลยค่ะ สัมภาษณ์หน่อยค่ะว่ารู้สึกยังไงเกี่ยวกับกิจกรรมการจัดค่ายดาราศาสตร์ในวันนี้
รู้สึกสนุกมากค่ะแล้วก็แบบว่าแบบมันไม่ค่อยได้มาแบบนานๆทีมากับเพื่อนใช่ไหมคะมันก็แบบเออได้ได้กินกับเพื่อนเนาะแล้วก็แบบได้ได้ไปดูดาวได้ตื่นมาแต่เช้าทั้งที่แบบไม่เคยได้มา
ค่ะ และก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมค่ายดาราศาสตร์ในปีนี้นะคะ ก็เป็นที่สนุกสนานของเด็กๆ แล้วก็เด็กๆก็ได้รับประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับปีหน้าพวกเราจะจัดกิจกรรมค่ายดาราศาสตร์แบบนี้ที่ไหนหรือมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมไปติดตามในปีหน้ากันได้เลยค่ะ